สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบกันอีกแล้วที่ช่องน้องปลื้มฟิวเจอร์นะครับ วันนี้ผมจะมาเล่นเกม Roblox ใน map Spray Paint เกมสเปรย์นั่นแหละ <laughs> สเปรย์ ต้องเป็นอะไรที่เกี่ยวกับสเปรย์แน่ๆ ฉีดสีอะไรอย่างเนี้ย อ๋อ เป็นการวาดรูป วางได้ แต่ละคนก็วาดสวย โอ้โห นี่สวยมาก หาจุดก่อน Enter แล้วเราจะไปตรงไหน อะไรเนี่ย อู้ อ่ะ มันเปลี่ยนสีอะไรได้ด้วยนะครับทุกคน เออ ผมว่าจะสวยหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ ฝีมือผมอะ มันมีถังสีไหม What yes คืออะไร วืบวืบ แล้วก็สีส้ม ส้มส้มส้ม อันนี้ล่ะคืออะไร เป็นไง ขอดูก่อน ขยะ โอเค ขอไปดูของคนอื่นก่อน ของคนอื่นสวยมาก วาดอะไรดี วาดอะไรดี เราสามารถวาดอะไรก็ได้ Robux อยากได้ Robux อยากได้ ลบให้หมด ลบให้หมด ลบ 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 ไม่ต้องเข้าใจ ไม่ต้องรู้อะไร แค่นี้จบ จบ เออเดี๋ยวนะสีน้ำตาลสีน้ำตาลว่าต้องอ๋อนี่ไงน้ำตาล มีแบบเส้นใหญ่ไหม อ๋อนี่ไงเส้นใหญ่เส้นใหญ่เส้นเล็กเอาตรงนี้ โอเค นี่ล่ะ layer สอง layer แค่หนึ่ง layer ก็พอ หนึ่ง layer ยางลบ อ้าว อ๋อมันอยู่เล layer หนึ่งเหรอ โอเค เดี๋ยวจะทำต้นซากุระ เอาไปก่อนแล้วใครมาวาดอะไรตรงนี้เนี่ย วาดทับหมด เห็นนะดูสี จะดูสี จะดูสีเนี่ย สีน้ำตาลน้ำตาลน้ำตาล ของใครไม่รู้ อึ๊บสีชมพู สีเดิมนั่นแหละสีเดิมสีเดิม อึ๊บ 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 ช่วงหน้าแล้ง แต่จะต่อไปจะจะกลายเป็นช่วงหน้าแบบดี เป็นไงต้นไม้แสนสวยต้นซากุระ มันสวยไหมเนี่ย สวยอยู่แหละ ใครเนี่ย แต่ว่าวาดแล้วต้องลบด้วยนะ ซากุระซากุระซากุระ อึบอึบอึบโอเค วาดรูปตรงนี้ สีไข่ผมจะทำเป็นแบบสีเนื้อ เดินไปดีกว่า เอ้าเดินไป จะเอาสีเนี้ยสงสัยว่ามันใช้อันนี้ยังไง สงสัยทุกอย่างเลยผม ขยายได้แค่เนี้ย ฮึบสีน้ำตาลสีน้ำตาล ยังลบยังลบยังลบทันที ฮึบ ถ้าเป็นผมอะ คือผมมีแบบรูป คิด ไม่ได้คิดดิ คือนึกรูปได้แล้ว แต่วันนี้ต้องไปเขียนใกล้ๆ นึกพึบสีบเลย โอเค น่ายิ้ม ผมไม่รู้กันแหละ ผมไม่รู้กันแหละว่ามันคืออะไร ยังลบ ลบทันที วาดตรงไหนได้อีก วาดตรงไหนได้อีก โอ้สวย ฮะ นี่รูปอะไรเนี่ย อ๋อ นี่ ผม ผมจะทำรูปนี้ marker marker ต้องวาดรูปก่อน ฮึบ ฮึบ อันนี้ด้านบน อันนี้เป็นส่วนล่าง คนนี้ แล้วก็อันนี้ marker ไป ไป ตรงนี้ ปึ๊บ หมุน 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 แยก ลืมแยก layer อะ สวยละ อ่ะ layer สอง เอาลบเลยแล้วกัน layer หนึ่ง โอเค อย่างแรกต้องเอาเป็นแบบ นี่ layer หนึ่ง เอ้ย layer อันนี้ก่อน สีม่วง แต่ละคนนี่คือวาดรูปสวย แล้วมาดูผม สวยไหมนะ มันเป็นฝีมือ เป็นเป็นฝีมือ เอ้ยเพื่อนอย่าบังดิ เพื่อนอย่าบัง <laughs> มาลบอะไร อย่าเขียนทับ เข้าใจไหม อย่าเขียนทับ จะเขียนทับเพื่ออะไรเพื่อน เพื่ออะไร ถามก่อน เพื่ออะไร เพื่ออะไร ยังลบยังลบลบให้หมด ช่วยต่อเติมใช่ไหม ช่วยต่อเติมหรือว่าช่วยทำให้แบบ ให้ผมวาดรูปยากขึ้น เพื่อนลบออกไป ออกไปดิเพื่อน จะวาด marker เนี่ย เพื่อนจะสงสัยอะไร ออกไป ทำไมเพื่อนไม่ออกเลยอะ marker marker เขียนยังไงนะ M mark marker เขียนถูกหรือเปล่าเนี่ย R ตรงนี้ด้วยเหรอ หรือไง หรือไง A R อ๋อ ใช่ A R A R M A R marker ใช่ไหม มันอ่านว่า mark อย่างเดียวเลยอะ นี่อะไรเนี่ย marker นี่ สวย ทิ้งไว้ ไม่ลบ อ๋อ นี่ไง ที่ผมวาดไว้ ลบอันนี้ อะไรที่เราเขียนไว้เราก็ลบทิ้งทั้งหมด มีบันได อ๋อ อันนี้คนวาด ความจริงมันมีบันไดอยู่เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ อะไรกันไม่รู้ ปึ๊บ เอาวาดรูปอะไรดี หนึ่งบวกหนึ่ง ขอตอบแป๊บ หนึ่งบวกหนึ่ง เท่ากับ สอง มีพระอาทิตย์ด้วย สีเหลือง ขอไปตรงสนามแป๊บนึง เออ ตรงสนาม ตรงสนาม จะวาด เพราะว่าผมจะวาดพระอาทิตย์ จะใช้นี้ ปึ๊บ มัน แบบนี้ก็คือมันไม่ถึงใช่ไหมเนี่ย เอ่อ นี่ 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 สีแดง ใคร โอ้ย มาทับทำไม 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 อ้าว แล้วทำไมที่ผมเขียนมันเป็นสีดำอ่ะ โอ้ รูปอะไรกันไม่รู้ ผสมสีอะดิ โน ไม่มีหยุด ไม่มีวันหยุด อยากเขียนก็ไปเขียนที่อื่นสิ อยากเขียนก็ไปเขียนที่อื่น ที่นี่ผมครองไปแล้ว ครองโลกครองโลก แต่ความจริงเราก็ควรจะลบบ้างแหละ ที่เขียนไปควรจะลบบ้าง บันไดนี่คือ สวย กึบเขียนดีกว่า คนไทยสีเหลือง เขียนคำว่าคนไทย คน ไทย คนที่ดูเนี่ย ไม่ใช่ดิคือ คนที่เล่นแบบนี้แล้วมาเห็นผมเขียนอย่างนี้ ใครอ่านออกบ้าง นี่ แค่นี้แหละ ฮึบ สีชมพู สีชมพู L ไม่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  ให้มันใหญ่กว่านี้ L I V E เลิฟเขียนอย่างนี้ใช่ไหม อี เป็นไง หัวใจ วืบวืบ <laughs> หันอีกฝั่งหนึ่ง เลิฟ อะไรสักอย่าง อะไรข้างหลังเนี่ย ตรงนี้ปิดอยู่ เราจะวาด ดวงอาทิตย์อยู่ในประตู ดวงอาทิตย์อยู่ในประตู เป็นไง เป็นไง นี่เพื่อนวาดประเทศใช่ไหมผมก็วาดประเทศเหมือนกัน ประเทศไทย ประเทศไทยนะ วาดไงอะ วาดไงปึ๊บ ประเทศไทย ประเทศไทย สีขาว แล้วก็สีน้ำเงิน แล้วก็ไทย วงกลมไว้ก่อน เขาจะได้รู้ว่ามันคืออะไร จุดใกล้ๆ ไทย เขียนถูกหรือเปล่าเนี่ย ไทย ถูกหรือเปล่าไม่รู้ ประเทศไทย ได้แล้ว โอเค คลิปนี้ก็น่าจะเริ่มนานแล้วนะครับ ทุกคนชอบคลิปนี้กันไหมครับ ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามที่ช่อง น้องปลื้มฟิวเจอร์ แล้วก็กดกระดิ่ง กุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กกริ๊ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับ สำหรับในวันนี้ บ๊ายบายนะคะ บ๊ายบาย วาดรูปต่อยไหมเนี่ย วาดรูปต่อยหน่อยละกัน ปึ๊บ L I V E โอเค จบละ